สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้ฟ้าก็จะมาสอนวิธีวาดรูปส้มรูปนี้เลยนะคะ ซึ่งบอกไปก่อนเลยว่าง่ายมากกอไก่ล้านตัวง่ายแบบสุดๆไปเลยนะคะ โดยขั้นตอนแรกที่ฟ้าจะทำก็คือผสมสีฟ้าจะใช้แค่ห้าสีเท่านั้นเลยวันนี้ก็คือสีส้มสามเฉดเข้มกลางอ่อน และก็สีเขียวเข้มสีเขียวอ่อน แค่นี้เลยนะคะ ผสมง่ายๆเลยเนาะ โดยในขั้นตอนแรกนะคะ ฟ้าก็จะใช้พู่กันเนี่ยไปจุ่มน้ำสะอาดมาลูบมาระบายลงบนบริเวณที่เราต้องการจะลงสีนะคะ แต่ว่าเอาแค่พอหมาดๆเนาะไม่ต้องเปียกชุ่มมากนะคะ แล้วก็ฟ้าก็จะเริ่มจากการลงสีส้มโทนอ่อนสุดเลยลงไปตรงกลางภาพนะคะ แล้วก็จะใช้สีส้มโทนกลางเนาะระบายลงไปตามขอบของเปลือกส้มแบบนี้เลย แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเกลี่ยให้มันเนียนนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็หลังจากนั้นฟ้าก็จะใช้สีเดิมนี่แหละค่ะ เอาสีมาจิ้มจิ้มลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเกลี่ย เพราะว่าเราต้องการให้มันเกิด texture ของสีน้ำนะคะ แบบนี้เลย โอเค พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้สีส้มโทนเข้มนะคะ เอามาจิ้มจิ้มเหมือนกัน แต่ว่าจิ้มลงแค่บริเวณส่วนล่างของเปลือกส้มให้มันเหมือนเป็นเงาบริเวณด้านล่างเนาะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้สีโทนกลางมาแต้มเป็นจุดๆลงไปบนผิวเปลือกส้ม เพื่อให้ได้ texture ของเปลือกส้มนะคะ แบบนี้เลย หลังจากที่ลงสีส้มลูกแรกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อด้วยการระบายสีส้มที่เป็นแบบผ่าครึ่งนะคะ โดยเราจะเริ่มขั้นตอนเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือลูบน้ำลงบนบริเวณของเปลือกส้มที่เราต้องการจะระบายสีลงไปเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้สีส้มโทนกลางนะคะ ค่อยๆแต้มสีระบายสีลงไปบริเวณขอบนอกสุดของเปลือกส้มนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถนำสีมาแต้มลงไปในบริเวณที่สีอ่อนหรือสีเข้มไม่เท่ากันให้มันเท่ากันได้นะคะ หลังจากที่สีของเปลือกส้มแห้งหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการลงสีเนื้อส้มข้างในนั่นเองค่ะ โดยจะใช้สีส้มโทนอ่อนสุดเลยนะคะ ค่อยๆระบายลงไปให้เต็มพื้นผิวของชิ้นส้มแต่ละชิ้นนะคะ ในระหว่างที่สียังหมาดอยู่นะคะ ฟ้าก็จะใช้สีส้มโทนกลางเนี่ย จุดลงไปบริเวณขอบๆ และก็บริเวณของเนื้อส้ม และก็ปล่อยให้สีเนี่ยซึมเข้าหากันเองนะคะ ไม่ต้องเกลี่ยไม่ต้องระบาย หลังจากนั้นก็ใช้สีส้มโทนเข้มสุดเลยจุดลงไปบริเวณขอบๆของเนื้อส้มนะคะ เพื่อให้เกิดน้ำหนัก หลังจากเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มวาดเนื้อส้มชิ้นถัดไปได้เลยค่ะ โดยเริ่มจากขั้นตอนเดิมเลยก็คือใช้สีส้มโทนอ่อนสุด ระบายลงเป็นสีพื้นก่อน แล้วในระหว่างที่สีส้มชั้นแรกเนี่ยยังหมาดอยู่ก็ใช้สีส้มโทนกลางจุดลงไปบริเวณขอบๆ และก็ข้างในเนื้อส้มแบบนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ปิดท้ายการใช้สีส้มโทนเข้มสุด จิ้มจิ้มจุดๆลงไปบริเวณขอบๆเพื่อเพิ่มน้ำหนักแค่นี้เลย แล้วหลังจากนั้นก็ทำซ้ำจนครบ อ่า ทั้งลูกนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะตรงบริเวณของเนื้อส้มด้านใน แล้วก็บริเวณของขอบของเปลือกส้มนะคะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะมาลงสีใบ โดยฟ้าจะเริ่มจาก ลงสีใบบริเวณซีกขวาของใบก่อนนะคะ ด้วยสีเขียวอ่อนเนาะ แล้วก็ในระหว่างที่สียังหมาดอยู่นะคะ ฟ้าก็จะใช้สีเขียวเข้มเติมลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วปล่อยให้สีซึมเข้าหากันเนาะ และซีกใบอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฟ้าก็จะเริ่มเหมือนกันเลย ก็คือใช้สีเขียวอ่อนนะคะ ค่อยๆระบายลงไป แต่ว่าฟ้าจะเว้นเป็นเส้นสีขาวตรงบริเวณเส้นกลางใบไว้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะใช้ความละเอียดนิดนึงนะคะ ท้ายสุดสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้วส้มนั่นเอง โดยเราจะเริ่มจากการลงสีเขียวอ่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้สีเขียวเข้มระบายลงไปบริเวณฐานของขั้วเนาะ หลังจากนั้นก็ใช้สีเขียวเข้มนี่แหละ ค่อยๆตัดเส้นบริเวณขอบใบแล้วก็ขอบฐานขั้วนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นเส้นใบค่ะ ก็วาดลงไปอย่างนี้เลยง่ายๆนะคะ แบบนี้เลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ